นับเป็นการตอกย้ำผู้นำด้านโภชนาบำบัด เพื่อการดูแลสุขภาพของผู้บริโภคอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะ เมื่อบริษัทเวลเนสเอเชียจำกัด หรือ WA Group ได้จัดงานฉลองครบรอบ 10 ปีเบญจออยล์และงาน 30 ปี WA Group ภายใต้แนวคิด Health Span Longevity Nanotechnology ซึ่งบรรยากาศภายในงานมีทั้งวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ นักวิจัย พันธมิตรทางธุรกิจ ศิลปินดารา และแขก VIP เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
10 ปีเนี้ยเราเป็นที่รู้จักมีลูกค้ารู้จักเบญจออยล์แล้วเนี่ยมากกว่า 20 ล้านคน นะฮะซึ่งสินค้า เวอร์ชั่นเด่นๆ อย่างเช่นเวอร์ชั่นซิเคอร์มินที่ขายผ่านทาง RS เราขายไปแล้วมากกว่า 2 ล้านกระปุกนะฮะ ดีแอคทีฟนะฮะขายผ่านทางเครือข่ายของ True ขายไปแล้วมากกว่า 600,000 กระปุกนะฮะแล้วอีก เวอร์ชันหนึ่งก็คือ Active Plus ก็ขายผ่านเครือข่ายอื่นๆ ก็ไม่น้อยกว่า 4-5 แสนกระปุกนะฮะนั่นก็เป็นความสำเร็จของเบญจออยล์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งจากวันนี้ไปข้างหน้า นะฮะเราก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งในไฮไลท์ที่เกิดขึ้นภายในงานฉลองครบรอบ 10 ปีเบญจออยล์และงาน 30 ปี WA Group ครั้งนี้ คือ Exclusive Talk เกี่ยวกับความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ และงานวิจัยเพื่อสุขภาพดีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย ตลอดจนดาราและศิลปินที่มาร่วมพูดคุยเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ